มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดข้าวต้มแกวเด้อจ้า หรือข้าวต้มเวียดนามค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ล้างถั่วเหลืองดีๆ ค่ะ ล้างถั่วเหลืองดีๆ แล้วก็เอาไปแช่ไว้ 1 ถึง 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน ตามนั้นก็เอามานึ่ง บ่ต้องนึ่งสุกเด้อค่ะทุกคน หลังจากนั้นช่วงที่รอเวลานึ่งค่ะ ก็มาเตรียมใบตองค่ะทุกคน ใบตองนี่เป็นใบตองที่แช่แข็งไว้โดนแล้วเด้อจ้า เอาออกมาละลายน้ำแข็งแล้วก็มาผึ่งแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน ทุกคนคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมข้าวสารค่ะ ข้าวสารล้างดีๆ ค่ะทุกคน ล้างแล้วก็เอาไปตั้งให้มันสะเด็ดน้ำค่ะทุกคน เราก็จะมาเตรียมตอกค่ะทุกคน ตอกค่ะ มีตอกอยู่เด้อ อยู่เมืองนอกก็เลย ตามมาด้วยค่ะ เตรียมหมูค่ะทุกคน แอดใส่หมูตัวนี้เด้อจ้า เอาหนังหมูออกเด้อจ้าทุกคน เอาหนังหมูออก แล้วก็เอาหมูกับไอ้ถั่วเหลืองค่ะ มารวมกันค่ะ เฮาก็จะมาใส่รสดี บ่มีรสดีใส่ผงชูรสก็ได้เด้อจ้า ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ แอดบ่ใส่ไอ้หอมเจียวแดงเด้อจ้า เพราะว่าลูกบ่มักกินค่ะ ตามนั้นค่ะ เฮาก็เอาข้าวนะคะ ข้าวสารเฮานะคะ ข้าวเหนียวน่ะ มาคลุกๆ ใส่เกลือค่ะ พอเสร็จแล้วก็มาเตรียมใบตองเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมใบตองเฮ็ดตามแอดเลยเด้อพี่น้อง ง่ายๆ บ่ได้ยากหยังเลย ตามนี้เลยค่ะ วางข้าว วางหมู วางถั่วเหลืองค่ะ ค่ะ พับเลยค่ะ เฮ็ดตามเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดตามภาพเลยเด้อจ้า พับลงค่ะ นี่พับลงค่ะ ทุกคนค่ะ ชีวิตอยู่ต่างบ้านต่างเมืองค่ะ เฮาอยากกินหยัง เฮาก็เฮ็ดกิน บ่เฮ็ดกิน เฮาก็บ่ได้กินจ้า จะรอให้กลับไปกินเมืองไทยหั่นบ่จ้า ตายก่อนพี่น้องเอ้ย ชั่วสิได้กลับ เฮ็ดเลยค่ะ เมนูนี้ลูกๆ ที่บ้านมักกินเด้อค่ะ แล้วก็เจ้านายที่ร้านก็มักกินค่ะ เฮ็ดแล้วก็สิแบ่งไปให้เพิ่นกินนำเด้อจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่เฮ็ดจากเมื่อวานนี้เด้อจ้า แต่ว่าเพิ่งมีเวลามาตัดต่อให้ไอ้เพื่อนๆ ได้เบิ่งจ้า ทุกคนค่ะ ชีวิตต่างบ้านต่างเมืองเนาะ ก็แบบนี้ล่ะจ้า ตามนั้นนะคะ แอดจะบ่ใส่ตอกเด้อค่ะ คุณแม่ที่บ้านบอกว่าให้ใช้หนังยางเด้อลูกเด้อ เพราะว่ามันก็สิแน่นกว่า อยู่เมืองไทยบางคนเพิ่นขี้คร้านหาตอกค่ะ เพิ่นก็ใส่หนังยางคือกัน แม่ว่าจ้ะ จัดเลยค่ะทุกคน เฮ็ดตามแอดเด้อจ้า นี่เลยค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปตลาดค่ะ ก็ได้กินแล้วจ้ะ ข้าวต้ม บ้านเฮาเอิ้นข้าวต้มแกว แต่ว่าตามหลักสากลเพิ่นเอิ้นข้าวต้มเวียดนามจ้ะ ทุกคนค่ะ มาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะ โอ้ ทีแรกแอดว่าสิใส่สองชั้นว่าซั่น บ่เฮ็ดละค่ะ มันเยอะเกิน คุณแม่ว่าเยอะเกิน หลังจากนั้นค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเอามาต้มค่ะทุกคน ใบตองเสร็จก็มาทับๆ ใส่กันเด้อพี่น้อง ทุกคนค่ะ ต้มประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ออกมาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตามที่แอดโชว์ให้เบิ่งค่ะ เมนูนี้นะคะ ทำง่ายๆ ค่ะ ดูเหมือนจะยากแต่บ่ยากค่ะ หอมหวานมันค่ะ